สำหรับกล้องรุ่นนี้นะครับเขาก็มีขายหลายแบบนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วถ้าเราซื้อมาเนี่ยเขาจะมาเป็นเซตแบบนี้นะครับซึ่งเขาเรียกว่าเป็นชุด kit นะฮะชุด kit คือหมายถึงว่ามีทั้ง body กล้องแล้วก็มีเลนส์มาให้ด้วย นะฮะสำหรับชุด kit มาตรฐานเนี่ยจะเป็น มีกล้องนะครับแล้วก็จะมีเลนส์ kit มาตรฐานคือจะเป็นเลนส์ตัว 18-55 มิลลิเมตรนะครับก็คือตัวนี้นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าท่านซื้อชุด kit แบบนี้ก็จะได้เลนส์แบบนี้แต่ว่าสำหรับบางท่านนะครับที่ซื้อชุด kit แบบอื่นอาจจะมีเลนส์ต่างจากนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ดูสื่อการสอนชุดนี้ได้แต่ว่าเรื่องของเลนส์เนี่ยจริงๆการใช้งานจะไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับนี่ก็คือชุด kit นะครับ เราก็จะมาดูกันนะครับว่าในกล่องชุด kit เนี่ยถ้าเราเอาของในกล่องออกมาเนี่ยจะมีอะไรกันบ้างนะครับลองมาดูทีละรายการกันนะครับ อันดับแรกนะครับแน่นอนก็ต้องมีตัว body กล้องนะครับ D5100 นะฮะก็คือตัวนี้ เขาจะแยกกันออกมานะครับก็จะมีฝาปิดมาให้ด้วยนะครับเราสามารถเปิดออกมาได้ในนี้นะครับก็อันนี้คือตัว body นะครับแล้วก็ตัวเลนส์นะฮะที่พูดไปก็คือ 18-55 มิลลิเมตรตัวนี้ ครับแล้วก็แน่นอนถัดมาก็ต้องมีเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับก็เป็นตัวนี้ แล้วก็มีที่ชาร์จ charger นะครับ สำหรับที่ชาร์จของตัวนี้เนี่ยจะไม่มีสายนะครับจะเป็น built-in อยู่ในตัวนะครับ ถัดมานะครับอันนี้จะเป็นชิ้นเล็กๆเขามีมาให้ด้วยนะครับอันนี้จะเป็นตัว ฝาปิดนะฮะปิดตัวช่องมองภาพนะครับ เราต้องถอดยางตรงนี้ออกก่อนนะครับแล้วก็ถึงจะเอาตัวนี้ไปใส่ปิดทีนี้ปิดเพื่ออะไรเพื่อเวลาเราถ่ายภาพดาวหรือถ่ายภาพตอนกลางคืนบางอย่างที่ชัตเตอร์นานๆเนี่ยบางทีอาจจะไม่อยากให้แสงข้างนอกไปกวนนะครับแต่โดยทั่วไปเราไม่ค่อยได้ใช้นะฮะอันนี้แต่ว่าเขามีมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็สายนะครับสายสะพายกล้องแล้วก็มีสาย USB สำหรับต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์นะฮะ มีสาย ภาพและเสียงนะครับ AV นะฮะ เวลาต่อออกจอทีวีอะไรแบบนั้นนะครับ แล้วก็มีแผ่น CD มาให้2แผ่น แผ่นอันนึงจะเป็นคู่มือนะครับคู่มือในนี้เนี่ยจะมีหลายภาษานะครับเราก็เลือกดูภาษาที่เราต้องการนะครับแต่ว่า ก็จะมีเป็นเล่มมาให้ด้วยนะฮะเล่มนี้จะเป็นภาษาไทยนะครับเพราะเราซื้อในเมืองไทยจะเป็นเล่มภาษาไทยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดต้องการดูภาษาอังกฤษหรืออะไรเงี้ยก็ดูจากตัวแผ่น CD ได้นะฮะแล้วก็รุ่นนี้จะพิเศษนิดนึงก็คือจะมีซอฟต์แวร์มาให้ด้วยตัวหนึ่งเรียกว่าซอฟต์แวร์ View NX2 นะครับก็อันนี้ก็ใช้ กับกล้องตัวนี้ได้นะครับก็เป็นซอฟต์แวร์นะครับ นั่นก็คือแผ่น CD มี2แผ่นนะครับ ถัดมา ก็เรื่องของใบรับประกันนะฮะใบรับประกันก็จะมี2แผ่นเช่นเดียวกัน2ชุดนะฮะชุดหนึ่งจะเป็นของตัว body นะครับ สังเกตง่ายๆก็คือดูที่เขาระบุนะครับเป็นโมเดลเป็นอันนี้เขาเขียนว่า D5100 ก็คือเป็น body นั่นเองนะครับส่วนอีกใบหนึ่งเนี่ยจะเป็นใบรับประกันของตัวเลนส์นะฮะเขาจะเขียนว่าเป็นชื่อเลนส์นะฮะ เวลาใบรับประกันอะไรพวกนี้แนะนำว่าให้เราเช็คนะครับ พยายามดูเรื่องของ serial number นะครับ ต้องตรงกับตัวของกล้องนะครับ ดูจากด้านล่างเนี่ยจะเป็นเลขเดียวกันนะฮะ ถ้าอย่างนี้ก็คือแสดงว่าเป็นใบรับประกันของกล้องเราแน่นอนนะฮะแล้วก็ต้องเช็คตรงนี้นิดนึงเวลาเราซื้อนะครับ โอเคนะครับนี่ก็คือ แต่ถ้า บางครั้งเนี่ยเขาอาจจะมีใบแทรกมาให้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคำแนะนำเบื้องต้นนะครับสำหรับการใช้งานตรงนี้นะหรือคำเตือนต่างๆ ว่าควรจะใช้งานกล้องยังไง เก็บกล้องยังไงอะไรเขาจะมีแนบมาให้ด้วย แล้วก็อ่านตรงนี้ได้นะครับ นี่ก็คือ อุปกรณ์นะครับทั้งหมดที่มีมาในกล่องของชุดคิดของกล้องตัวนี้ครับ